ต่อกันอีพี่สอกทุกคนหลังจากเ้องยิบเกตแล้วเนาะซิงเดือนนี้เฮาก็จะไปนี่เกตให้งามเลยทุกคนเดินอเรื่องของฝ่ายกอกฝ่ายเกตงานต่างๆเนาะต้องให้แหลมให้สวยงามคำบ่าสวยงามมันจะเวลาน้องมันจะบดโบงงามจะมันจะบดเรียบเนะเาะอหลังจากเ้องยิบเกตแล้วหกเตแล้วเขาก็จะไปต่อทุกคนคือคเขาจะมาซอกความกว้าง,างหงแอวด้วันนี้นะความกว้า,วางองแอวหรือว่าแอวของลูกค้าเขาเนะเอวไปกันแล้วแต่ทุกคนแอวของสิ้นนี่แหละเออ อันนี้จะไซ้ไไซไซ์ได้กับทุกไซด์เลยทุกคนสูตรนี้จะนําไซด์ได้กับทุกไซทุกผืนเลยคือหลังจากที่เขายิบเกตแล้วเขาจะแทกแอวขึ้นเนาะมันจะมีสูตรของมันในปืมพันคือไซด์ได้กับทุกทุกไซด์เลยทุกคนสําหรับสูตรของมันบันนี้หลังจากนั้นเขาแทกได้พอดีแล้วเนาะคือให้แอวรลดทุกคนเกตใหญ่หาเกตใหญ่ให้ลดจากตัวจริงเนาะจากแอวตัวจริงเออแล้วเขาก็จะมาป่ายลูกค,ค้านองขวาหาไซา์เขาก็จับก็บ และกับปลายไ,ไปทุกคนเออเขากระเ็ดตามลูกค้านุงเนาะลูกค้านุงบุหรีจับกีบเบิ้งนั้นนี่อันนี้ลูกค้านุงซ้ายหาขวาลองเบิ้งซ้ายหาขวาขวาหาซ้ายเออเขาจะเอาเอนันเกตไทเดอร์ทุกคนเดอร์เป็นแบบเดอร์เห็นบอกเกตไทโซนนั้นเนอะเออเกตไทเป็นแบบและกระเทะเข้ามาหาใบของมัน คนจ้อยเนาะหาก็ตตองให้ไก่แน่คนตุ้ยหาก็ให้ไก่แน่นะวันนี้ลูกค้านุ่งขวาหาซ้ายแบบนี้เนาะเห็นเหมาะสังเกตมันกระดูกของมันทุกคนกระดูกของมันมันจะแบบยู่วนพอดีเนาะสําหรับสูตรนี้ที่เมนูลงคลิปเมื่อวานนี้เด้อทุกคนเด้อเบิรงไดเด้อเบิรงย้อนคืนไดเพราะว่าอันวิธียิบชินตัวนี้มันจะนุ่งได้ทั้งสองเบิรงได้ทั้งซ้ายหาขวาหรือว่าขวาหาซ้ายไดเลยเนาะ หลังจากนั้นเขากับมาเบิงในปุ้มกันได้เพราะว่าในปุ้มนี่จะเป็นสูตรละเอียดเห็นบอกเอาเข็มมุดคัดแล้วก็บปลายเบิ้งหลังจากปลายเบิ้งใบมันพอดีแล้วเนาะเ้าก็ไปต่อกลางเออไปต่อกลางสิ้นปลายต่อกลางสิ้นบัดนี้วิธีต่อกลางสิ้นเนาะเขาจะต่อจากทางตีนขึ้นทุกทุกผึ่งเลยเนาะทุกๆุื่นมันจะต่อจากทางตีนชินขึ้นทางเบิร์เนาะหลังจากเจาต่อเขาจะมาแปะเอาทางเนาะแปะจะการเนาะเขาก็จะต่อทางในนอันนี้คือจะต่อ ใส่จักแซกเหมาะบริเหตแบบผับทุกคนเพราะว่าถ้าว่าเป็นชิ้นซับเพืพ่อนะเฮาจะใส่จักแซกเอาผู้ใดบ่ผมมีจักแซกกเ็เฮ็ดแบบผับไดเดอร์ทุกคนเด้อไปที่ตะอต้อง้กระ็ดะดัเแวมาเคาจักแซก,ก,ก,กเลยแซกแซ่อะไรมาให้มันลดอันใส่จักแซกนี่มันจะงามมันจะเรียบกว่าเฮาผับเพราะว่าเฮาผับกระดุมมันแข็งกระดุมมันใหญ่ก็เฮ็ดให้แบบนุ่มโมมันเล เนาะมันเพียงเวลาเขาอันปีนมาต่อนลนะเออให้แบบมันเรียบง่ามแบบซีบรุ่งบรุ่มเขากรลึกก่อนเขากระดุมันลงแล้วเอาจักรเวลาเวลาเขาล้มดุเขาเต่งดุเนาะก็ให้ดึงออกจักหน่อย,อยทุกคนบอให้นให้ใบมันเรียบออกเนาะใบมันงาออกหลังจากนั้นเขาก็จะมา ปลายเบิ่งระบัดนี้ก็ได้เขวโตกลางเลยกันเหนาะไปตามปึ้มเลยทุกคนปึ้มหัวนี้บอกเลยว่าละเอียดชุดซูดทุกคนเรื่องของวิธีการหัวอกัวากเกตเนาะการโค้งหัวความกว้างสิ้นเนาะวิธีไล่ควากว้างสิ้นของเมนูสูตรของเมนูมันจะง่ายทุกคนเนาะง่ายแล้วก็จะเปี้ยกับทุกๆไซส์อีกเนาะมันจะง่ายจะสบายบปวดหัวปวอสมองผู้ใดที่บวเป็นก็สามารถเป็นได้บพเคยนี้มาก่อนก็สามารถเป็นได้วันนี้วิธีโค้งหัวด้วยทุกคนเลยจะมีรายละเอียดให้เนาะ เออแอลเท่าใดเท่าได้โค้งโค้งเท่าใดเนาะมีบอกให้ได้นะครับในปืมหัวนี่นะบอกเลยราละเอียดสุดๆแล้วก็วิธีแทกลงเนาะเออเขาจะเอาจากนิ้วอันนี้แอลสามสิบสองยสี่สิบเนาะเออแล้วแต่บางคนก็เอาสามพัสามเพิ่งสี่แบบสี่เนาะเออก็มีบอกให้วิธีการโค้งแล้วก็บมี อันหูไม่บรรทัดให้เบิ้งนําเด้อทุกคนเดอ้อเออไปบรรทัดแบบใดแบบใดอันนี้นุ่งขวาหาซ้ายเนาะนุ่งขวาหาซ้ายแต่เบิ้งในหูนะคือนุ่งซ้ายหาขวาเนาะแต่ว่าตัวจริงนุ่งขวาหาซ้ายเด้อทุกคนเด้อเห็นบก่กหูในปุ้มก็คือกันนุ่งขวาหาซ้ายนี่หูไม่เบื้อง้วเขาก็โค้งไปตามนั้นเลยทุกคนนี่สาหรับวิธีโค้งเขาจะปลายเอาปลายไปบรรทัดขึ้นหรือบรรทัดลงก็ได้แต่ว่าสวงเทียนเอาโค้งนะให้มันถือบนโค้งเนาะให้มันถือบนบรรทัดโค้งเพราะว่า บรดทัดมันจะมีคางโค้งกับคางซื้อเด้เออห้าโค้งตัวหน้าแลวเฮาก็จะมาโค้งตัวหลังมาโก้งตัวหลังตัวหลังในการโก่งให้มันงามเ้ยทุกคนเด้อเฮาสังเกตเอาในตาเฮานั่นแหละหรือว่าในปุ้มนะก็มีบอกให้คือกนเนอว่าทา้งคางเอาเท่าใดทา้งหลังเอาเท่าใดเนาอเฮาก็มาเบิ่งสังเกตเบิ่งวิธีการโค้งเห็นบอกถ้าว่าเฮ้าไซ้บรรทัดแบบซีเนาะมันก็จะอันคางนึงมันจะบอกถึงเพราะว่าอย่างพราะว่ามันแอวใหญ่เด้ถ้าว่าเป็นแอว24้าซีเ้านี่จะไซส มันทัดลงเดียวได้เนาะแต่ว่าอันนี้เขาจะเวบรรทัดอีกเท่าน,นึงเห็นบหมหลักจกเขาโคง้งครั้งนึงแล้วเขาก็จะเวขึ้นจากน้อยนี่เออแบบซีนี่มันโก่งงามเลยทุกคนบางนาแดงมันโก่งงามวันนี้หลังจกเขาโคง้งทางนาแล้วเนาะทางหลังแล้วเขาจะมาโค้งทางในทุกคนนี่วิธีการโค้งกับมีบอกให้คือกันแนะนําให้คือกันว่าซื้อเอาแต่ใส่หอดไสเนาะแล้วหอดไสแล้วเขาจะอันลืมโค้งแบบอย่างนะ้างจ้างๆ่อย่าง มีรายละเอียดบอกให้เด้อทุกคนเด้อผู้ใดที่มือไม่เนาะหรือว่ามือเก่าที่บดถนัดเนาะปุ่มหัวนี้ม่อที่สุเลยทุกคนเพราะว่าเอาไปแล้วนะจะสามารถเป็นละเอียดได้เนาะผู้ใดที่ยิบจักบอกเป็นยิบสิ้นบอกเป็นบอกเคยยิบสิ้นมาก,ก่อนปุ่มหัวนี้สามารถเห็ในหลายคนยิบสิ้นเป็นได้แล้วเป็นยังบ่พอทุกคนเปียอีกเนาะเปียและก็ละเอียดอีกแบบเข้าใส่ายแลวก็นุ่มม้วนล,ลูกค,ค้า นุ่งละติดมกติดใจกับมายิบนำเชลเซลเพราะว่าอย่างพราะว่าเป็นสูตรที่เข้าใจง่ายเป็นไว่ละเอียดเออเป็นสูตรที่เป๊ะไปโหลดกุคนตรงยากบยตรงซีเรียลเนาะได้ปุ่มหัวนี้ไปนะ ซ้ำไปเห็นในห้องเห็นกว่าไปเห็นในห้องเห็นอีกใดทุกคนเลยเพราะว่าอย่างเพราะว่าเรื่องของหัวก,ก็โอเคมันมีให้ทุกอย่างแล้วคัมภีีเข้าหัวเนาะเออมาที่วิธีเข้าหัวของเราแล้วจ้างเขง้าโค้งแล้วเขาก็จะมาเข้าหัวแล้วแับนี้ก็ได้เอในพึ่มก็ไม่บอกใหงบทตองห่วงเ้าบอกเคยยิบมาก่อนเขาบอกเคยเห็นเ้าบอกเคยเป็นเ้าบอกเคยไปเห็นในใ่บทตองห่วงทุกคนเพราะว่ามีให้ละเอียดเรียบร้อยเนาะเออพุ่มหมวนี่แบบละเอียดสุดๆเนาะครบทุกอย่างเลยเรื่องของทินเนอรทุกคนเนอะ กลับไปในอุปกรณใจเนาะเป็นหัวที่แปลว่าละเอียดสุดเลยของันประเทศลาวเฮ้ากับแม่นเนาะสำหรับตอนนี้นะแมนูบอกเลยว่าหัวนี่เป็นหัวที่ละเอียดงายแล้วกับเปียไว้อีกอันนี้วิธีข้าหัวทุกคนสังเกตตัวนี้จะเป็นเก็ดใหญ่เนาะเขาจะย่นหัวขึ้นจะหน่อยเลยทุกคนเลอย่นหัวกินเนาะแล้วก็เวิ่งมาหาเฮ้าเนาะวันนี้ฮอดเก็ดกลนตัวที่สองเออเก็ดกลตัวที่หนึ่งเนาะเมื่อกี้นี่เก็ดคางตัวที่หนึ่งว่มาหาเฮ้าเนาะวันนี้ฮอดเก็ดกลตัวที่หนึ่งกับว่มาหาเฮ้าอีกทุกคน วันนี้หอดเกตก้นตัวที่สองนี่สุกอ้อเนาะวอ้อเนาะวอ้อกทางผลลุนแหละทั้งบอนจักไหลไปหนดแหละเออมันจะมีผลนเลยทุกคนเลยอันนี้เข้าใจง่ายๆก็คือเฮ้าจะให้กระดูุของซส้นเนาะสีเกตนี่ปิ้นนาเข้าหาเส้นหองก,ากลางก้นทุกคนเออเข้าใจแบบนี้เนาะจะไงนี่หลังจากเฮาหอดไวแล้วแล้วเนาะหลังจากห่อนหอดเกศไงเฮา,าก็จะสุกข,ขึ้นอีกได้เออหลังจากนั้นนี่ไก่สีหอดกันเนาะไก่สีหอดกัน การได้ปริ่มก็มีบอกให้เด็กทุกคนเออเห็นแบบไหให้เลื่อมกันประมาณนิ้วนึงเนาะแล้วเขาก็ตัดออกแบบซีเแต่เห็นเบอกนี้ให้เลื่อมกันเลื่อมน้อยกับบุรีเลื่อมลายกับหกโพดเนาะเลื่อมลายกับหัวใหญ่โพดนี่หลังจากเลื่อมแล้วออกมาจากจักไปเนี่เขาก็จะมาตัดตัดหัวมันออกน้อยทุกคนสังเกตเห็นเบาะจะตัดอันนี้เกล็ใหญ่เนาะพระเกล็ใหญ่ไปจากน้อยแล้วเขาจะซวยไปเลยเออเขาจะซวยไปวิ เวลาตาลาาัดเรา,า,า,าให้มันเหลือประมาณสองเส้นหรือว่าหกขีดเด้อทุกคนเด้อเออสองเออสองเส้นพ่าวะให้มันเหลือประมาณหกขีดเนาะเออแม่แหละสองเส้นสองเส้นไปไปลายจังหน่อยถ้าว่าจงหน้อยกับยานมนุษย์งจงลายกะยานมันง่ายโพดเด้ออันนี้หัวแข่งสามเส้นเนาะหัวแข่งเอาสามเส้น โอซีนเฮาเก่าเส้นสําคัญสุดคือเวลาว่างหัวแข็งําอิดทุกคนโมย่างให้หัวซินบิดหัวซินเบี้ยวหัวซินคิ้ลายนะหัวซีนเฉลียงมันอย่างแล้วแต่ทุกคนให้ว่างให้มันแพร่เรียบที่สุดเลยทุกคนแลว้วจะปาหัวแข็งเทิงโค้งยิบขีดหนึ่งเนาะไอเนาะตามปึ้มตามปึ้มเลยก็ได้ตามปึ้มกันละเอียด เปรียวๆ,ๆ,ๆ,ๆเลยตามตัวจริงเลยทุกคนเพราะว่าเมนูเอาตัวจริงแลวก็ท่ายลงเนาะเออท่า้ลงแล้วเขียนอธิบายคำอธิบายให้แต่ละอันแต่ละมองแต่ละบอลเนาะแบบละเอียดนี่หลังจากเข้าภาพลงมาแล้วเนาะตามเพิ่มบอกแล้วก็เอาไปเข้าจาักทุกคนวิธีเข้าจาักเนาะอันนี้มันอยากปีนกันสําหรับอันนี้เออฉัหรับ <c oughs> โทรศัพท์เมนูเนาะมันจะปีนทุกคนบมมนไอโฟนเนาะเขาก็จะเอาเข้าจาักกระทึง,ข,งข้องยิบขีดนึง่งไปจนสุดนั่นแหละทุกคนแล้วกับเอาหัวแข่ง เต่งลงมาเนาะเอาหัวสิน้นพับลงมาเพียงหัวแขงแบบสีไดเออเอาทั้งลุมเป็นแบบทุกคนทั้งลุมให้อยู่เท่งค้องนิบขีดนึงแล้วก็พับสิ้นใช่หัวแขงให้ลงมามันเพียงเพียงหลังจากนั้นกับตัดออกมาให้มันถึงกันเ้อให้มันกแจกหน่อยทุกคนตัดออกแบบสินี่อ่าแล้ววันนี้เราจะม้วนอลไได้เราจะม้วนแผ่ม้วนอย่างเต่งกันแหละก็คือให้ปืดหัวสิ้นขึ้นเนาะ ให้เห็นหกแข็งเออนตามปุ่มก็มีบอกให้ผู้ใดบอป็นนะเบิ้งในปุ่มเลยทุกคนมันจะละเอียดแบบเปี้ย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 เลยเนาะสูตรของมันนะ่ะนี่ปืดขึ้นแบบซีแล้วก็เต่งลงเนาะเออแล้วก็เต่งหัวซีนลงนี่แบบซีเต่งหมั่งหัวแข็งไว้หลังจากหลังจากนะั้นเอาก็มมวลไว้แบบซีเนาะวิธีการปรุงคือเฮาตรงดึงเสลียงออกได้ เทากับภาพเอาแล้วก็เฉลียงดึงหรือเฉลียงออกจากหน่อยเด้อทุกคนเด้อทางในนะเพราะว่ามันจะเปลืองแพร่หลายก็ปกติเนาะหลังจากนั้นเท่ากับข,ข้าจากักอันวิธีการตัวนี้ทุกคนไอยักเต็งทั้งง้มก็ได้ทั้งเท่งก็ได้เด้อทุกคนเด้อหมายถึงเต็งพื้นก็ได้เต็งหัวก็ได้เนาะแล้วกัมาเล่นมาเล่นไม,ม่งันจะเต็งหัวเด้อเต็งหัวแบบมินนไปเนาะเออแล้วเทาก็ดึงมาดึงมาแล้วเกิดเฮ็ดงัดขึ้นคือเก่าเห็นบหทุกคน งัดอันหัวขึ้นแล้วก็เอาตัวผืนชิ้นโปกหัแขไว้เนาะตอนใี้มันเรียบงามเพราะว่าเฮานี้ผถึกมันจะไปเรียบแบบสีเงินเนาะังเกตื่ผื่นมันจะยู่ทั้งรูมันจะบดขึ้นเลยเนาะมันก็จะเรียบงามแบบสีแดงก็ตึงไปจนสุดหัวเลยอันนี้เขาจะค่อยไปเมื่อครั้งนั้นเราเห็นไหเขาก็ค่อยตึงหัวแข่งลงเพื่อบอกให้มันเงืเอเพื่อบอกให้มันเงื่อมันอยางให้มันงามเลยแล้วก็เขาก็เล่นมาจนสุดมันจะแบบ จุดสุดเลยแบบงามๆเรียบๆเปรียๆเออแล้วเขาหยิบเรื่มกันจังนอยมันต้องกำลขึ้นก็ได้เนาะแล้วก็เอาออกมาเอาออกจากจากักรแบบนี้เขาก็จะมาเห็ดเบากทุกคนหัวทั้งเนาะเนาะทั้งเนาะก็เรียบงามเลยกันทั้งในก็นงามแบบสีเนาะถ้าเขาหยิบถึกมันจะงามแบบสีทุกคนแล้วเขาก็จะมาจับปลายบอลใส่ขอ อันนี้จะเอาตามแอวเต็มของลูกค,ค้าเลย้อทุกคนเดอ้อลูกค,ค้านองขวาหาซ้ายเนาะเขาก็จะจับกีบใหญ่ค้างทางซ้ายแล้วก็จับมากีบใหญ่ค้างทางขวาแล้วก็พับปลายเบิ้งเนาะเออให้มันขึ้นหลังจะน่อยแล้วเขาก็แทกบานนี้เนะอ่มแทกตามแอวล,ลูกค,ค้าบานนี้เนะ่เออว่าใดเท่าใดเอาแอวหาในสอง วักนี้เอาแอลฮานในสองเนื้อทุกคนเด้อบบต้องเพิ่มบบต้องลดบบต้องลบบบต้องอย่างๆทั้งสิ้นเนาะเอาแอวหานในสองถ้าว่าแอวสามสองหาในสองเออก็ได้เท่าใดเอาเลยแอวสามสามแอวเจ้าสี่หาในสองได้เท่าใดก็เอาเลยทุกคนแล้วเขาก็ขีดลัดไว้เนาะขีดลัดไว้แล้วเขาก็เอาไปเข้าจั๊กนิดลัดไว้บนเขาจะใส่ข้อง่ายตัวนี้เนาะนี่จะเป็นตัวบอลใส่ข้อง่าย เห็นบ่หัวสินน้อยยิบเรียวๆก็จะงามกงงามแบบสีเลยเด้อทุกคนเด้อผู้ใดที่อยากอันยิบสินยิบเพศนะที่ตามอีพี่หนึ่งแล้วก็อีพี่สองเนาะตัวนี้เป็นอีพี่สองของสินผืนนี้เด้อทุกคนเห็นบ่ละเอียดทั้งทางเนาะทาง,ทาง,ทาง,ทางในอันนี้แบบเปียกยเนาะจะบ่มีการเป่งทุกคนแต่จะมีการตัดคลิปให้มันไวต่ซื้อเนาะจะมีแต่การตัดคลิปให้ไวแต่จะบ่มีการเปง่งเด้อสาหรับสินผืนนี้เด้อเห็นบอ จะมีวิธีแนะนําต่างๆในป่มหัวนี้เนาะคือละเอียดครบสุดวิธียิยบซิ้นหัวก้อยยิบซิ้นจองดุเนาะเห็นหมะแล้วแล้วก็จะอันนี้รีดแล้วเนาะรีดแน่แล้วรีดขาวๆได้เฟอร์ให้เบิ้งเนาะเห็นบ่าหัวหัวงามทุกคนงามกงงามเนะเาะบอกว่าจะเป็นหัวหน้าหัวห,วหลังก็สวยงามแบบซีเลยเดอร์เอาไปทำไซส์ไดเดอชน